แล้วเลขไหนครับยี่สิบยังไม่เห็นเลขยี่สิบอ่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งกับอีกท่านหนึ่งที่ในงาน test ของ Landsail ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ผมตั้มขับ twenty-four ครับ
ครับผม วันนี้รถคันนี้คือรถคันที่ใช้แข่งปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รถใช้แข่งปกติเลยครับ
อืมช่วยพาเราเดินดูหน่อยได้ไหมครับ คันนี้สวยมากเลย
อ๋อได้ครับผม เชิญครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ที่เป็นพิเศษคันนี้
ก็คันนี้อ่าพิเศษทุกอย่างเลยครับ <laughs> เอ่อเครื่อง สอง เจ ครับ เกียร์ G-Force นะฮะ
อืมกี่แรงม้าครับ
คันนี้จูนได้ แปดร้อย ครับผม
วันนี้ลองยาง Landsail ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมขอถามอ่าเป็นความรู้ส่วนตัวหน่อยว่าปกติเนี่ย ยางที่ดีในความคิดของนัก drift เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ยางที่
คุณสมบัติจะต้องมีอะไรบ้าง
ยางที่ดีใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ ต้องเหนียว แล้วก็ก็ถนน
เกาะถนน
และต้องตอบสนองให้ดีในการ drift นะ
ก็พูดถึงเรื่องความทนทานของยางเนี่ย
ครับ
เกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวครับผม ก็ จริงๆอ่ายางที่ดีก็ต้องควรขับได้หลายรอบฮะต้องทนต่อความร้อนครับ ที่ดีเพราะรถ drift อ่าใช้ด้วย ใช้การเหวี่ยงของล้ออยู่ตลอดเวลาครับ
โอเค ก็วันนี้จะเป็นครั้งแรกของพี่เขานะครับ ที่จะได้ลองยาง Landsail เดี๋ยวเรากลับมาคุยกับพี่เขาอีกทีดีกว่า เดี๋ยวให้พี่เขาไปเตรียมตัวก่อน
ได้ครับผม
ว่า test ออกมาแล้วผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันใหม่อีกรอบนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเควันนี้กลับกลับมาพบกับพี่ต้อมจาก Club Twenty-Four อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ลองยาง Landsail Apex King AK ศูนย์ หนึ่ง ของเราแล้วเนี่ย มาดูกันว่าพี่ต้อมรู้สึกไงบ้างพี่ต้อมลองเล่า feedback ต่างๆ ที่หลังจากได้ลองแล้วให้หน่อยครับ
เอ่อ จากที่ได้ทดลองไปแล้วนะของยาง Landsail ผมถือว่ามีประสิทธิภาพมากครับ คือก่อนออกไปได้ลองวน เอ่อใน track สองรอบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยยางมันค่อนข้างเกาะถนนดีมากครับก็แล้วก็ได้ลงไปทดสอบจริงๆยาง ประสิทธิภาพสุดยอดฮะ
แล้ววันนี้พี่ต้อมได้ลอง set up รถต่างๆไหมครับ และลองปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมหลังจาก
ก็ มีได้ลองลดลมยางฮะจากที่เคยใช้อ่าลมยางอยู่มาตรฐานอยู่ประมาณสามสิบ ยี่สิบห้าก็ลงมาเหลือ ยี่สิบแล้วก็สิบครับ ก็ยาง
ก็ ยังไม่ได้ลองเปลี่ยนอย่างอื่น
อ่ายังไม่ได้ลองเปลี่ยนอย่างอื่นครับผม
คิดว่า ถ้าสมมุตินะครับว่าใช้ยาง
ครับผม
Landsail ในการแข่งขันจริงเนี่ยเราได้ set up ตามที่ตัวเองต้องการแล้วเนี่ย คิดว่าจะดีไหม
ดีมากแน่นอนนะเพราะยางถือว่าขนาดยังไม่ได้เซ็ตอย่างเต็มประสิทธิภาพยังแบบเกาะถนนขนาดนี้ฮะเกาะ track ขนาดนี้
โอเค ก็น่าจะชัดเจนนะครับ คอมเมนต์จากพี่ต้อมครับผมก็อย่างนี้
ครับผม
วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมครับขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับ